กลับมาในช่วงสุดท้ายนี้ของเมา้ส์มันส์คันปากนะครับใครสนใจลงโฆษณากับรายการเราครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างเช่นเดิมเบอร์เดิมนะครับโทรได้เลย 0900899995 นะครับมาในช่วงนี้อย่างที่บอกไปในช่วงที่แล้วคุณผู้ชมไปดูเรือนหอคุณโทนี่รากแก่นแล้วก็คุณแก้วเฟย์ฟางแก้วนะครับที่ตอนนี้นะฮะอลังการสวนผักผลไม้ทยอยออกผลเพียบพึบพับกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องจากที่หนุ่มสุดติ๊ดอย่างโทนี่รากแก่นเคยออกมาประกาศขายบ้านที่เขาใหญ่มูลค่ากว่า 8 หลักนะพอเริ่มอิ่มตัว และก็มีอีกหนึ่งเป้าหมายในชีวิตกับภรรยาคนสวยอย่างแก้วจริญญาคือการสร้างเรือนหอหลังเล็กรายล้อมด้วยธรรมชาตินะครับล่าสุดเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคุณโทนี่ได้มีการโพสต์ IG Story เผยเห็นรอบๆตัวบ้านหลังน้อยสุดน่ารักนี่โอ้โหโคตรดีอย่างเงี้ยธรรมชาตินะที่มีความสวยงามร่มเย็นและอากาศบริสุทธิ์ครับแถมทุกตารางเมตรของพื้นที่ทำประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เพราะทั้งแปลงเกษตรกรรมที่มีการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะละกอฝรั่งแล้วก็อีกมากมายเลยนะคุณผู้ชมนะซึ่งผลไม้นะผลผลิตต่างๆนะครับก็เริ่มทยอยออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับ เป็นสวนน้ำแล้วก็รวมถึงสวนน้ำด้วยนะมีแบบ water wall นะฮะที่ถูกสร้างบริเวณข้างบ้านนะฮะไม่รู้มีภาพหรือเปล่าแต่ว่าเคยเห็นใน IG อยู่โคตรสวยเลยอะธรรมชาติอะยิ่งแบบช่วงบรรยากาศเช้าๆเราเห็นเขาลงสตอรี่นะได้ยินเสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ยดูดิโหแค่เนี้ยมันอิ่มตัวแล้วเนาะ เข้าใจแบบความรู้สึกแบบการที่แบบคนที่แบบผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วผลสุดท้ายจุดหนึ่งอ่ะมันก็จะมีการแบบวางเป้าหมายตัวเองไว้กับแค่ การเป็นศูนย์กลางของ natural ที่สุดง่ายที่สุดเรียบง่ายที่สุด easy ที่สุดไม่ต้องอะไรเยอะแยะบางคนแบบชอบหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นความต้องการนะคุณผู้ชมความหวือหวาความยิ่งใหญ่ความอลังการสองคนนี้อาจจะเคยเจอและเคยผ่านมาจนที่อย่างที่เขาบอกว่าเขาอิ่มตัวและเขาขายบ้านที่เขาใหญ่ไปและเขาอยากจะมาอยู่ในบ้านที่มันแบบว่าที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสบายๆอะที่มันเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะฮะง่ายๆออกไปก็เจอผักออกไปก็เจอผลไม้เจอน้ำเจอดินเจอโน่นนี่นั่นทุกอย่างมันเป็นชิลหมดมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเรื่องของชีวิตคู่ที่ดีนะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นคู่ติดนะก็ต้องยอมรับว่าทั้งคุณแก้วเองแล้วคุณโทนี่เองก็ค่อนข้างติดอยู่พอสมควรแต่มีสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนให้เราได้เสพกันแต่ละรูปที่ลงแต่ละ mood ที่ลงหรือว่าแต่ละคอนเทนต์ที่เขาลงเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะครับอ้าวเดี๋ยวคงจะมีได้ภาพน่ารักน่ารักบ้านหลังเล็กๆลายล้อมด้วยธรรมชาติสุดอลังการของคุณโทนี่และคุณแก้วให้ดูอยู่เรื่อยๆก็ไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับไปดูอีกเรื่องนึงดีกว่าปิดท้ายวันนี้ครับคุณผู้ชมครับลิซ่าBLACKPINKครับเปิดโหงวเฮ้งรับทรัพย์ทำบลิงทั่วโลกตกตะลึงพึงเพลิดกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าขยับตัวจะทำอะไรก็แล้วแต่น่าจับตามองไปหมดเลยทีเดียวสำหรับศิลปินไอดอลสาวคนเก่งอย่างลิซ่าBLACKPINKหรือว่าลิซ่าลลิสานั่นเองครับที่นาทีนี้ชื่อเธอโด่งดังไปถึงระดับโลกแล้วมีแฟนคลับรักและก็สนับสนุนอย่างมากมายแถมนะครับก่อนหน้านี้ก็เพิ่งคว้ารางวัล Best K-pop จาก เพลงลลิสามาด้วยซิงเกิลเดี่ยวแรกสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่ได้รับรางวัลจากเวที MTV หรือว่า เป็น Video Music Award นั่นเองนะครับ ซึ่งงานนี้เองคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าขณะที่ comeback ของ4สาวแบ็คพิงค์ในอัลบั้ม 2 เพลง Pink Venom เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จ โอ้โห โด่งดังทั่วโลก แป๊บเดียวปล่อยไม่ถึงชั่วโมงยอดวิวถล่มทลายครองชาร์ตทุบสถิติกันรัวๆทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้ครับบลิ๊งค์ทั่วโลกได้ชมความน่ารักของลิซ่าBLACKPINKเนาะในลุคของสาวแว่นไปแล้ว ล่าสุดนี่สาวลิซ่าก็ปล่อยภาพเซตใหม่มาแล้วครับสดๆร้อนๆจาก MV Pink Venom นี่แหละซึ่งนานๆก็จะเห็นศิลปินสาวจะเปิดเหม่งนะฮะเขาว่ากันแบบนี้เป็นเหม่งรับทรัพย์คนจีนบอกเนี่ยเหม่งแงเป็นโหงวเฮ้งที่เลิศมากรับทรัพย์รวยรวยเฮงเฮงเฮงนะฮะ รับทรัพย์จริงๆเพราะตอนนี้ก็คือรับทรัพย์มหาศาลแล้วนะฮะบอกเลยว่าดูสวยแปลกตาแล้วไม่เคยเห็นลุคนี้ของสาวลิซ่ามาก่อนเข้ากันกับเธอมากๆแล้วก็ถูกไลค์ถูกแชร์ถูกกันแบบว่าแซวว่าหรือว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นลุคนะฮะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นลุคหรือจะเป็นการแต่งตัวหรือจะเป็นคอลเลกชันนะฮะหรือจะเป็น สไตล์ของลิซ่าจากเด็กสาววัยรุ่นเปลี่ยนเป็น อีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนกันไปแต่สวยนะพอเปิดหน้าผากมาแล้วก็แหวกผมตรงกลางก็ถือเป็นอีกแนวหนึ่งนะเพราะปกติเราจะเห็นหน้าม้าเนาะเป็นหน้าม้าสาวลิซ่าก็สวยแต่ทำทรงไหนคนมันสวยครับคุณผู้ชม ทำอะไรก็สวยทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ดังทำอะไรก็เป็น mass กับโซเชียลไปหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ กิจกรรมใช้ชีวิต การแต่งตัวแฟชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่เทรนด์ต่างๆอ่ะมาจากเนี่ยคุณลิซ่าหรือแบ็คพิงเองก็มีบลิงทั่วโลกที่คนติดตามเยอะมากเลยนะฮะโอ้ยภูมิใจจังเลยสาวคนไทยเราประสบความสำเร็จแบบนี้นะฮะก็อยากจะให้มีเรื่อยๆเพราะตอนนี้ก็มีหลายคนอย่างแบมแบมอย่างคุณนิชคุณเองเงี้ยโอ้เขาก็ประสบความสำเร็จกันมากมายแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะพูดถึงความดังแล้วก็เป็นกระแสก็น่าจะเป็นลิซ่าแบ็คพิงนะพูดจริงๆนะครับเพราะว่ากระแสนิยมตอนนี้ถือว่าดีมากๆทั้งในเอเชียเองแล้วก็ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับหมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณสำหรับที่ดูกันมานะฮะแต่ว่าผู้สนับสนุนอยากจะมาลงตรงนี้อยากจะมาวางตรงนี้ให้เรา tie-in ให้เราช่วยโปรโมทเดี๋ยวเราจัดให้อย่างเต็มที่เลยครับรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ 0900899995 ครับและอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Big Bear Channel ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับมีข่าวสารอัปเดตในทุกๆวันและรวมถึงไฮไลท์เด็ดๆใน TikTok ครับ Big Bear Channel Instagram และเพจ Facebook นะครับมีข่าวสารอัปเดตทุกวันเช่นเดียวกันนะครับฝากด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วโอมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ